แล้วก็ล่าสุดกรณีของคุณวรภัค
เออ
นายกอนุทินก็ให้ชี้แจง
ค่ะเป็นลายลักษณ์อักษร
แล้วให้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย
ใช่
เมื่อวานนี้คุณวรภัคก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าจะแถลงข่าวสัปดาห์นี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศการคุยกับนายกเวียดนาม
ค่ะ
เดินหน้าร่วมมือทุกมิติ
อืม
การค้าการลงทุนต่างๆนะแล้วจะเห็นว่าเวลาคุยกับนายกต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
มีทีมตั้งอยู่เต็มเลยเห็นไหม
ก็คุยเป็นทางการนะคะ
ไม่มีนะแบบ uncle เนี่ย
<chuckles> ไปแอบคุย
นะเนี่ยคุยกันแบบเนี้ย
ไม่มี ค่ะ
นะ แล้วนายกเมื่อวานนี้ประกาศให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
ค่ะ
เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ย ดำเนินการเด็ดขาด
อืม
หลักฐานถึงใคร เอาหมด
อืม
ไม่เว้นแม้กระทั่งผมด้วยถ้ามีหลักฐานถึงนะ
ค่ะ
ส่วนนายวรภัคธัญญาวงศ์
อืม
นะที่ถูกกล่าวหาเนี่ยคุณอนุทินว่ายังไงฮะ
ถูกกล่าวหาแบบนี้มันมีความร้ายแรงและมันกระทบต่อความเชื่อมั่น ของการทำงานของท่าน ท่านก็รับปากทันทีท่านก็ไม่ได้บอกว่าช่วยหน่อยนะเดี๋ยวผม ขอเวลา5 วัน 10 วันไม่มีท่านบอกเดี๋ยวผมจะลงเฟซบุ๊กเลยครับ เดี๋ยวผมจะแถลงข่าวที่กระทรวงการคลังเลยครับหมายถึงท่านวรภัคนะ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าเลยท่านนายกจะเอาอย่างไรผมบอกอย่างนี้ทำรายงานให้ผมได้ไหม เขาก็ท่านก็ทันที แล้วท่านก็ทำรายงาน ชี้แจงผมก็ การชี้แจงก็ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานเรื่องเหล่านี้ ผมไม่ดูว่าชื่อใครผมดูพฤติกรรม ผมดูหลักฐาน ผมดู เส้นทาง ที่มาที่ไป นะครับปิดชื่อฮะเพราะถ้าเปิดชื่อเดี๋ยวมันจะเกิด ความ ไขว้เขวก็ปิดชื่อซะหมดเรื่องหมดราว นะถ้าพฤติกรรมไม่ได้ นะครับ แล้วก็เส้นทางมันชัดเจน นะว่ามีที่มาที่ไม่ถูกต้อง มาเปิดชื่อมาเจอคนไหนก็ต้องดำเนินคดี มันไม่ได้ยากเย็นเลยนะทำไมผู้สื่อข่าวชอบคิดว่า มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรแล้วผมเชื่อว่าท่านผบ.ตร.ท่านไม่ว่าท่านไหนก็ตามรวมถึงท่านนี้ด้วย ผมว่า เปิดมาถ้าไปเจอชื่ออนุทินท่านก็จับครับนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้มีความมั่นใจนะครับแล้วผมมาเปิดมาเจอชื่อใครนะครับแล้วหลักฐานนั้นเป็นได้มันก็ต้องดำเนินไม่มีทางที่ไม่ดำเนินการเพราะถ้าเราไม่ทำ
กรณีของคุณวรภัคเนี่ย บทความของทอมไรท์เนี่ยเคยเขียนถึงไง
ค่ะ
นะ ในบทความเนี่ยนะมีการเปิดเผยชื่อและก็ภาพ
อืม
ว่าเคยปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของ BIC Group นะ เนี่ย เป็นหนึ่งใน Exclusive Team
ค่ะ
เนี่ยมีภาพอยู่ไง นี่แบบนี้ แล้วก็เลยถูกสงสัยว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับยิมเลียก
ค่ะ
นะเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องชี้แจงทีนี้ นะแต่ไอ้หลักฐานเส้นทางการเงินไม่มี
ค่ะ
แล้วไม่ได้มีชื่ออยู่ในเครือข่าย ที่เฉินจื้อถูกยึดทรัพย์เนี่ยไม่มี
ไม่มี
ยิมเลียกก็ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนี้ไม่มี
อืม
นะแต่มีชื่ออยู่ในบัญชีที่จะออกกฎหมายแล้วให้มีหน่วยงานมาจัดการของสหรัฐน่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่กระบวนการยุติธรรม แต่ตอนนี้เอามาผสมรวมกันหมดเลย นะเพราะฉะนั้นก็รอฟังว่าคุณ
วรภักดิ์
ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังจะชี้แจงยังไง
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็เรื่องสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายค้านหยิบมาเนี่ยเล่นเป็นประเด็นการเมืองด้วยเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล
อืม ใช่ค่ะเอา